ใครก็รักษาไม่ได้หรอกเพราะว่าเวลาขี้ปวดท้อง เวลาเยี่ยวปวดท้องเนี่ย คือว่ามันเป็นทุกคนมันเป็นทุกธรรมชาติของคนพอปวดท้องเราก็จะรู้เลยว่าปวดท้องขี้หรือปวดท้องเยี่ยว ถ้าเกิดไม่ปวดเลยเนี่ย มันก็ขี้ไหลอะสิเดินไปทางไหนก็ขี้ไหลเดินนู่นก็ขี้ไหลเดินนี่ขี้ไหล เอออย่างนั้นนะถ้าปวดขี้แล้วไม่ปวดนะเขาเรียกว่ามันมันผิดธรรมชาติ แต่ธรรมชาติคือต้องปวดท้องขี้เออปวดท้องเยี่ยวอย่างเงี้ยก็ต้องพูดกันเลยว่าปวดท้องขี้ท้องเยี่ยว
เฮ้ยอีอีเลอีเลอีเลอีหน่อย
ว่า
อีเลอีเหลืองมันเอา
กินข้าวอยู่ แต่ก็พบ
เอาที่นอนไปเก็บไปเก็บ
ใช่ เขากำลังสัมภาษณ์อยู่กับโรคที่ไม่
เก็บแล้วเก็บแล้วคือเย็นแล้วไงเดี๋ยวเข้ามุ้งแล้วยุงมันกัด
โรคที่ไม่ใหญ่เป็นเนี่ย ว่าขี้ก็ปวดท้องแล้วก็เยี่ยวก็ปวดท้องเนี่ย
มันไม่ได้เพิ่งเป็นหรอกแม่ก็เป็นมานานแล้วเป็นตั้งแต่เกิดเลยแหละไอ้เรื่องเนี้ยไอ้โรคเนี้ย
อ่า
เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วไอ้เรื่องขี้กับปวดท้องเยี่ยวกับปวดท้องอ่ะ
อย่ากูไม่รู้
มันไม่ได้เพิ่งเป็นหรอกเป็นมานานแล้วโรคเนี้ยเป็นธรรมชาติแล้ว
ไม่ใหญ่หนูก็เป็น ขี้ก็ปวดท้องแล้วก็เยี่ยวก็ปวดท้องอ่ะหนูก็เป็น
มันก็ดีไง
แกเราเป็นเปล่า
เป็นแต่กูว่าดีไง มันจะได้รู้ว่าปวดทั้งขี้แล้วเว้ย เฮ้ย ปวดทั้งเยี่ยวแล้วเว้ย
เออ
ถ้าเกิดไม่ปวดเนี่ยอยู่ขี้ไหลเลยเงี้ยก็ไม่รู้ไม่ปวดไม่
เขาไม่ได้เรียกว่าโรคเขาเรียกว่าธรรมชาติ เออ ธรรมชาติทุกคนก็เป็น
เออ อยู่ที่ไหนมันก็เป็นน่ะไม่หายหรอก
เออ แล้วเอาไงล่ะ
เอาเมื่อเช้าขี้ไปแล้วใช่ปะล่ะ
เอายังไงคือแม่คนเดียว ที่บ้านเนี้ยเขามีใครก็รังเกียจเลยแล้วเขาไม่เคยว่าอะไรกับแม่เลย แต่ว่าถ้าแม่อยากกลับ โดยที่จะไปรักษาโรคเนี้ยก็ ไม่รู้อะฉันว่าแม่ไม่หายหรอกไม่หายหรอกงั้นตายก็ไม่หาย เพราะมันเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว อย่างเงี้ย เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่ได้เพิ่งเป็นหรอกเป็นมานานแล้วด้วย
ปัญหาใหญ่หลวงมาก
เออ นี่น่ะอาจไปให้แดงก็ฟังมั่งนะว่าโลกเขามันเยอะ โลกเขาเนี่ย เนี่ยมันเป็นปัญหาที่จะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านบอกนะว่า ไอ้ไอ้โรคว่าขี้ก็ปวดท้องแล้วเยี่ยแล้วจะเยี่ยวก็ต้องปวดท้องก่อนเนี่ย ใครรักษาหายบ้างเออแล้วใครรักษาได้บ้างบอกหน่อย
เฮ้ย
ฮะ
กูจะไป
จะไปไหน
จะไป ถึงอยากจะเองหลัง
อ๋อจะไปนอนละ อิ่มแล้วเห
อืม
เดี๋ยวก่อนฟังก่อนคำตอบ
รอ
จะคอยโทร
ว่า
เดี๋ยวเช้ามืดเขามาแล้วเขาเปลืองค่าน้ำมัน แม่ตัดสินใจก่อนว่าแม่จะกลับหรือจะอยู่ คือว่านี้เขามีใคร.
เขาว่าแม่เราจะอยู่หรือจะกลับเนี่ยเขาไม่ว่าหรอกไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าแม่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง
อะบอกเขาไป
จะโทรอยู่เนี่ย จะได้บอกเขา
นั่นเห็นป้าตดแล้ว
ไอ้กูเป็นไรวะกูก็ตดเนี่ย
เห็นว่าล่ะนะเขาก็เป็นเห็นว่าที่เขาตดอะตะกี้เขาตดอะเขาก็เป็น เออ ไม่ใช่ไม่ใหญ่เป็นคนเดียวซะหน่อย อ่า
ขี้ออกมาต้องบานเตไปสองวันก็เต็มกระถางสองวันก็เต็มกระถางเทอะ
อะอะ เออ เมื่อเช้าขี้ก้อนยาวมากเลยนะเออ
เออ แล้วกูก็เห็นว่าปกตินะ
ใช่ ขี้ก้อนยาวแล้วก็หาย
แต่ไม่ ไอ้ที่ว่าปวดเวลาขี้กับปวดท้องเวลาเยี่ยวเนี่ยปวดท้องเป็นมานานแล้วไม่ได้เพิ่งเป็นหรอกเป็นมานานแล้วด้วย
แล้วก็เวลาเยี่ยวก็หาย เออ เยี่ยวเสร็จก็หาย
เออ
เออ
เดี๋ยวเนี่ย
ไปกินกินนมให้กินนมให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเข้าที่นอน
ตอนเนี้ยอีหลงมันอยู่บ้านไอ้แบงค์เข้ามันก็รู้ว่าแม่อยากกลับ มันก็จะมาแต่มืดเลยล่ะ แต่ถ้ามันมาแต่มืดแล้วอ่ะ ก็ไม่อยากกลับแล้ว เดี๋ยวก็จะรถมันมาส่งอีก มันก็จะเปลืองค่าน้ำมัน เพราะฉะนั้นก็จะไม่อยากกลับก็จะบอกเขาเลย เขาจะได้ไม่ต้องมาแล้วมันเสียน้ำมัน เสียเวลาด้วย อีหลงมันก็ขับรถไม่ค่อยเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ตาหูมันก็ไม่ดีต้องคอยลูกคอยเต้ามันจะเอาไง
โรคโรคขี้ก็จะปวดท้องแล้วเยี่ยวก็จะต้องปวดท้องก่อนเนี่ย เป็น
คอยโทรเนี่ยถือโทรศัพท์เนี่ยจะโทรอยู่
เป็นโรคที่เขาเครียด
เขาจะได้ไม่ต้องห่วงโลกแม่น่ะมันเขารู้เขาว่าขำกันแล้วใครเขา
แล้วเขา แล้วเขาก็จะหาที่ไปที่ที่รักษาโรคนี้ได้แล้วตะกี้ก็จะไปทะเลเหรอจะไปทะเลแล้วไปหาคนรักษา
หนักใจละ อ่าไม่ต้องเกรงใจแม่ไม่ต้องเกรงใจบอกมาจากใจของแม่เลยอยากอยู่หรืออยากไปแค่นั้นแหละ
โรคนี้ เออเวลาเรา
ถ้าอยากไปก็ไม่ต้องโทร แต่ถ้าจะอยากไม่ไม่อยากไปจะได้โทรแม่เขามา
เวลาเรานอนกลางคืนใช่ป่ะ
เออ
เวลาเขาปวดฉี่เนาะ
เดี๋ยวมันสว่างเนี่ยพอมันสว่างมันมาแล้วนี่มันเสียค่าน้ำมันมัน
แล้ว เออ แล้วเวลาเขาปวดฉี่อะเราก็จะบอก เอ้าลุกไปฉี่เลย เออ ลุกไปฉี่เลย ฉี่แล้วก็จะหายเลย ก็จะทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้ เด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้งเลย <laughs> เนี่ยเขาก็จะหายเป็นปิดทิ้งเลยนะ <laughs> เนี่ยพอมันพอมันปวดใช่ไหมล่ะเมพอไม่ใหญ่ฉี่เสร็จแล้วอะ ก็บอกเด็ดทิ้งเลยเด็ดทิ้งเลย
จะไปโยนเข้าไปแต่ว่า บอกมาก่อนว่ายังไง
ก็เขาเขาไม่กลับแล้วไง
จะไม่
เขาไม่กลับแล้ว อ่า เขาไม่กลับแล้ว เพราะว่าแกบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติไง
ก็กูว่ามันไม่ได้เพิ่งเป็นหรอกเป็นมานานแล้ว
โอ้ยคนอื่นก็เป็นเนี่ยยืนยันสามคนแล้วเนี่ยไม่ใหญ่ ว่าทุกคนก็เป็นแบบนี้อะนะจะได้ไปนอนกัน อ่าจบ แกก็เป็นใช่ไหมเออ จะขี้ก็ปวดท้องเนี่ยจะเยี่ยวก็ปวดท้องใช่ไหม
เออถ้าไม่ปวดไม่บอกสัญญาณก็ขี้ไหลกันสิ
อ่าข้าก็เป็น เออ จะขี้ก็ปวดท้อง จะเยี่ยวก็ปวดท้อง เออแล้วขี้แล้วหรือเยี่ยวแล้วก็หายเลยอันเนี้ยไม่ใหญ่ก็เป็น เออ เป็นอันว่าเข้าที่นอน
กูก็ ไม่รู้
จบจบ <laughs> เคลียร์ได้แล้ว หันมายิ้มหน่อย
โทรนะ
หันมายิ้มหน่อยดารา
เนี่ย
หันมายิ้มหน่อย เออ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเนี่ย เอาเอาถังส้วมไปเก็บแล้ว
อะไรนะ
ปวดขี้ป่ะ ปวดขี้ปวดเยี่ยวป่ะ
อ๋อ
เอาถังส้วมไปไปแล้ว ปวดขี้ปวดเยี่ยวป่ะ
เออ
เออไป
ยังไม่เปิด
อ่ะยังไม่ปวด แต่มันได้เวลาเข้ามุ้งแล้วนะ จะยุงกัด เออ เดี๋ยวไปกัน ไป
จะเอากู
ยิ้มหน่อย
มึงจะเอากูไปเข้า
ที่นอน
ที่ไหนเดี๋ยว
เออ ไปป่ะ
ไป
อ่ะ ไป ไป
ฮัลโหล.